ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าหลายๆ คนเนี่ยอยากจะทำการขอสินเชื่อนะคะกับธนาคารอยากจะมีบัตรเครดิตเป็นของตัวเองเผื่อบางคนเนี่ยมีเรื่องติดขัดอะไรจะได้ขอใช้วงเงินได้นะคะ แต่ทีนี้มันก็จะมีบางจุดนะคะที่ถือว่าเป็นจุดอาจจะทำให้เหล่ามิจฉาชีพเนี่ยเขาเข้ามาแอบแฝงตัวได้ อย่างคนบางกลุ่มที่ไม่สามารถที่จะทำการขอสินเชื่อได้ไม่ว่าจะเป็นรายได้อาจจะน้อยนะคะ หรือว่าอาชีพบางอาชีพที่ไม่สามารถที่จะไปทำสินเชื่อกับทางธนาคารได้ ทีนี้ค่ะมันเอื้ออำนวยให้กับกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพแก๊งนี้นะคะ โดยที่เขาแอบอ้างค่ะว่าสามารถที่จะดันเคสให้จบได้นะคะ โดยแค่กดให้ยอมรับเขาเนี่ยว่าเขาเป็นพนักงานที่ปฏิบัติงานดีเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มแก๊งที่เป็นมิจฉาชีพค่ะ มาในรูปแบบใหม่อีกแล้วนะคะ ครั้งนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามค่ะ ได้เปิดปฏิบัติการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ ชื่อว่าลวงเปิดบัตรหลอกเอารหัส OTP แล้วก็ไปสั่งซื้อของออนไลน์ค่ะ พบผู้เสียหายทั่วประเทศกว่า 394 ราย ความเสียหายรวมกว่า 20 ล้านบาทค่ะ พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพนะคะ ผู้บังคับการปราบปราม แถลงผลการปฏิบัติการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ลวงเปิดบัตร หลอกเอา OTP ซื้อทอง พบผู้เสียหายทั่วประเทศกว่า 394 รายค่ะ ความเสียหายรวมกว่า 20 ล้านบาท โดยจับกุมผู้ต้องหาทั้งสิ้นได้ 3 รายนะคะ พร้อมกับตรวจยึดของกลางจำนวน 53 รายการด้วยกัน จับกุมได้ที่บริเวณห้องพักที่คอนโดในซอยสุขุมวิท 24 เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร และอีกคนนึงค่ะ ไปจับกุมได้ที่บ้านพักบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนั่นเองค่ะ คดีนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับการประสานงานจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบของธนาคารกรุงไทยค่ะ แจ้งว่ามีกรณีลูกค้าของธนาคารกรุงไทยหลายรายเลยทีเดียวนะคะ มีความสนใจสมัครบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต แล้วก็ได้ถูกคนร้ายหลอกลวงให้สมัครบัตรผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ คือจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ แผนประทุษกรรมของคนร้ายเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ เขาจะใช้วิธีนะคะ ไปติดต่อซื้อเพจ Facebook ที่มียอดผู้ติดตามสูงตามกลุ่มไลน์หรือว่าเพจ Facebook สายเทา แล้วนำเพจ Facebook ที่สั่งซื้อมาเนี่ยมาปรับเปลี่ยนปรับแต่งแล้วก็ลงรูปของทางธนาคารนะคะทำการโฆษณาทำการส่งข้อความประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเปิดบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต ให้ดูน่าเชื่อถือน่าสนใจนะคะ แล้วก็จะมีการยิง ad ต่างๆเราจะเจอประจำในเพจ
ค่ะ
Facebook นะคะ แล้วถ้าเกิดเรากดไปครั้งหนึ่งเนี่ยว่าเราสนใจเกี่ยวกับโฆษณาแบบนี้เนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาอีกเยอะมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนที่ตกเป็นเหยื่อค่ะนะคะ โดยที่คนร้ายเองเขาจะแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดันเคสได้ อ้างว่ารายได้น้อยก็สามารถสมัครได้เช่นเดียวกัน โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เพียงแค่ให้ลูกค้าประเมินให้คะแนนความพึงพอใจในระดับดีมากให้กับเขาก็พอค่ะ ทีนี้พอลูกค้าคุยจนลูกค้าหลงเชื่อ แล้วทำตามขั้นตอนและได้สมัครบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่ายอดเงินในบัตรเนี่ยได้ถูกรูดซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์ทันที โดยที่ลูกค้าไม่ได้เป็นผู้ทำรายการเองค่ะ แล้วจากการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยนะคะ ก็ไปพบว่าเป็นการกระทำผิดในรูปแบบลักษณะเป็นกลุ่มแก๊งขบวนการ คล้ายกับกลุ่มคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงประชาชนทั่วประเทศเป็นจำนวนหลายรายด้วยกันค่ะ จึงได้มีการรวบรวมหลักฐานนำไปสู่การออกหมายจับผู้ต้องหาทั้ง 3 ราย แล้วก็ตรวจสอบสถานที่ที่เกี่ยวข้อง 4 จุดในพื้นที่ 3 จังหวัดด้วยกันนะคะ ซึ่งขณะปฏิบัติการเนี่ยนะคะที่หลอกลวงเหยื่อเนี่ยคนร้ายเขาจะมีการบันทึกภาพหน้าจอขณะวิดีโอคอลเอาไว้ตลอดนะคะ ซึ่งมันก็จะเห็น เลขที่บัตร 16 หลักนะคะ ของบัตรเดบิต รหัส CVV วันหมดอายุ แล้วก็นำไปทำการสั่งซื้อของมีค่า ผ่านแพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์ค่ะ ทีนี้พอมีรหัส OTP แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหาย คนร้ายก็จะกรอก OTP ดังกล่าว คุณผู้ชมอาจจะงงว่า เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไง ก็ในเมื่อมันมีวิดีโอคอลตลอด การที่พอมีรหัส
ค่ะ
OTP เด้งเข้าไปมันจะโชว์ขึ้นมาที่หน้าจอ แล้วก็จะเห็นเลขใช่ไหมคะ
ใช
คน่ร้ายก็จะนำเลขเนี่ยกรอกเข้าไปแล้วก็สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ทำให้ยอดเงินในบัตรเดบิตของผู้เสียหายถูกตัดไปชำระค่าสินค้าค่ะ ที่ผู้ต้องหาสั่งซื้อในทันที จากนั้นผู้ต้องหาก็จะวางสายการสนทนา แล้วก็บล็อกช่องทางการติดต่อทุกทางเลยค่ะ จากการสอบปากคำของผู้ต้องหานะคะ เขาอ้างว่าถูกหลอกในลักษณะนี้มาก่อน ก็เลยจำแล้วนำมาปรับแปลงใช้ด้วยตัวเอง คือปรับเปลี่ยนใช้ด้วยตัวเอง คือเคยตกเป็นเหยื่อในลักษณะนี้ก็เลยเอารูปแบบนี้มาหากิน
ค่ะ อืม อ๋อ
ซึ่งทางตำรวจเองก็ยังไม่ปักใจเชื่อ เพราะว่าเป็นเพียงคำให้การของผู้ต้องหาเท่านั้นนะคะ จากการตรวจสอบเนี่ยเขาบอกคนร้ายทำมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
2566 โดยใช้เป็นอาชีพหลักเลยกับกลุ่มเพื่อนๆ
อืม
ทางผู้ต้องหาได้เงินจากผู้เสียหายมาก็จะรีบเอาไปใช้จนหมด คือเขาไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง
ค่ะ
ทำอาชีพนี้แหละอาชีพเดียวเลย พอได้เงินมาก็เอาไปใช้จ่ายใช้ชีวิตแบบหรูหราฟุ่มเฟือยค่ะ จากการตรวจสอบเงินในบัญชีของผู้ต้องหานะคะ ล่าสุดคุณผู้ชม พบว่าเงินเนี่ยมีไม่ถึงหลักหมื่นนะคะในบัญชี และพบผู้เสียหายรวมเกือบ 400 รายด้วยกันค่ะ
การตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปราม นะครับก็จะมาแถลงข่าว ผลการปฏิบัติการเครือข่ายอาชญากรรมออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ลวงเปิดบัตรหลอกเอารหัส OTP ซื้อทอง พบผู้เสียหายทั่วประเทศกว่า 394 ราย มูลค่าความเสียหายกว่า 20 ล้านบาทนะครับสำหรับการปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกธัชชัยปิตนิลบุตร เจรตำรวจแห่งชาติผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่ง ผู้บัญชาเนี่ยให้นโยบายในการ ติดตามสืบสวนทลายเครือข่าย อาชญากรรมออนไลน์นะครับสำหรับเคสนี้ ทางทีมงานชุดสืบของกองกำกับการ 5 เนี่ยได้รับการประสานจากธนาคาร กรุงไทย ว่ามีผู้เสียหายเนี่ยถูกหลอก ทำบัตร แล้วก็ไปรูดซื้อทองโดยที่เจ้าของบัตรเนี่ยไม่ได้เป็นคนดำเนินการนะครับ ทางทีมสืบของกองการ 5 กองปราบใช้เวลาสืบสวนอยู่ 3 เดือน นะครับจนทราบตัวบุคคลผู้กระทำความผิด นะครับแล้วก็นำไปสู่ในเรื่องของการขอหมายจับ แล้วก็ได้เปิดปฏิบัติการตรวจค้นจนสามารถจับกุมผู้ทำผิดได้3ราย นะครับแล้วก็มียึดของกลางได้53รายการ นะครับ สำหรับแก๊งเนี่ยกลุ่มเป้าหมายก็คือ มุ่งหวังกับเหยื่อผู้เสียหายที่ ต้องการที่จะทำบัตรเครดิต ของผ่านโมบายแบงกิ้ง นะครับแล้วก็ทำทีสวมบทเป็น เจ้าหน้าที่ธนาคารมาให้ความช่วยเหลือแล้วก็อาศัยช่วงจังหวะที่ผู้เสียหายหรือเหยื่อเนี่ยเผลอก็เอาบัตร OTP เนี่ยเอารหัส OTP ของธนาคารเนี่ยของระบบโทรศัพท์เนี่ยไป รูดซื้อของนะครับคือซื้อทองคำนะครับก็ทำให้มีผู้เสียหายจำนวนมากนะครับ หลังจากเราได้จับกุมตัวไปแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการซักถาม นะครับปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยกลุ่มคนร้าย3คนเนี่ย ทำมาตั้งแต่เมื่อปี 66 จนถึงปี 68 นะครับแล้วเราก็ได้ไปดูข้อมูลหลังบ้านในเรื่องของระบบ ในของมือถือเนี่ยปรากฏว่ามีคลิปหลอกลวงเหยื่อ มากกว่า100รายแล้วเราก็ไปดูปรากฏว่ามีเกือบ400ราย นะครับ หลังจากที่เราไปตรวจค้นเนี่ยก็ปรากฏว่า เงินที่ได้มาจาก การหลอก เหยื่อในครั้งนี้ ปรากฏว่า ผู้ต้องหาเนี่ยกลุ่มนี้ก็ เอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยกินหรูอยู่สบาย เช่าคอนโดเดือนละ 32,000 บาทต่อเดือนแถวสุขุมวิทนะครับแล้วก็ซื้อรถยนต์ รถเบนซ์ เงินสด นะครับแล้วก็ไปใช้จ่ายกินเที่ยวนะครับอีกทั้งก็ไปเล่นการพนันที่คาสิโนประเทศเพื่อนบ้าน นะครับจนเงินเนี่ยแทบจะไม่มีติดบัญชีนะครับแล้วก็ใช้วิธีการหลอกเหยื่อเรื่อยไป นะครับ สำหรับ รายละเอียดในเรื่องของรูปแบบแผนวิทุศกรรม วิธีการหลอกเหยื่อของคนร้ายนะครับ ก็จะให้ทีมงานของ ชุดสืบของกองกำกับการ 5 ได้นำเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนเพื่อเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชน ระมัดระวังไม่ให้เกิดถูกหลอกได้นะครับ